ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แม่ทัพกุ้งแฉเล่เขมรค่ะเร่งถอนอาวุธสร้างภาพขุดหลุมพรางรถถังค่ะลั่นเล่นตุกติกเจอสวนหนักกว่าเดิมค่ะ แม่ทัพกุ้งเดือดค่ะแฉเล่เขมรเร่งถอนอาวุธสร้างภาพทำผิดขั้นตอนตบตาไทยค่ะด้านจ่าไอแฉขุดหลุมพรางรถถังลั่นเล่นตุกติกเจอสวนหนักกว่าเดิมค่ะ จากกรณีการลงนามในถ้อยแถลงร่วมค่ะสู่สันติภาพระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะโดยมีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะประธานาธิบดีสหรัฐและอันวาอิบราฮิมค่ะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนได้ลงนามในฐานะสักขีพยานซึ่งผู้นำสหรัฐยกย่องเป็นข้อตกลงสันติภาพที่ยิ่งใหญ่ที่เขาเป็นผู้ประสานงานระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะซึ่งก็มีรายงานว่าไทยและกัมพูชาค่ะได้ลงนามข้อตกลงหยุดยิงฉบับขยายเพิ่มเติมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาในพิธีค่ะทรัมป์เข้าร่วมซึ่งการข่มขู่ทางเศรษฐกิจกระตุ้นให้ทั้งสองประเทศยุติการปะทะกันตามแนวชายแดนนะที่เป็นข้อพิพาทเมื่อต้นปีนี้ค่ะตามถ้อยแถลงค่ะไทยจะปล่อยตัวนักโทษชาวกัมพูชาและกัมพูชาจะเริ่มถอนกำลังปืนใหญ่นะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงระยะแรกและมีผู้สังเกตการณ์ในภูมิภาคจะติดตามสถานการณ์เพื่อให้แน่ใจว่าการสู้รบจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ ซึ่งต่อมาค่ะทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์คลิปทหารเขมรค่ะขณะเคลื่อนย้ายรถถังนะโดยระบุว่านี่แหละเขมรสร้างภาพรักสันติภาพนะถอนรถถังแค่สองคันหวังตบตาคณะผู้สังเกตการณ์ทหารไทยพบเขมรยังซุกรถถังนับสิบคันอยู่ที่แนวหน้า
Tuan ambil video dia nak move ambil video.
ขณะที่ทางด้านพลโทหญิงมาลีโสเจตาค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ยืนยันผ่านสื่อกัมพูชาว่ากัมพูชาจะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพเพื่อให้ความเคารพต่อการลงนามนะคะกัมพูชาจะเดินหน้าประสานงานอย่างใกล้ชิดกับไทยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศและของประชาชนสองประเทศร่วมกันค่ะต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะทางด้านเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่ารถถังมันจะใช้การขุดหลุมและพรางเอาไว้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกแต่ถ้าตรวจจับความร้อนจะเห็นกลางวันถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นแต่กลางคืนมองไม่เห็นหรอกครับขณะที่อดีตแม่ทัพภาคที่สองค่ะพลโทบุญสินพัดกลางได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องใหญ่ไร้ทอล์กนะของช่อง พี พี ที วี ค่ะถึงประเด็นดังกล่าวนะคะบอกว่าครั้งนี้มีข้อที่มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเพราะมีประเทศมหาอำนาจนะมาเป็นสักขีพยานแต่มีคณะผู้สังเกตการณ์ ไอ โอ ที ด้วยมันก็จะทำให้มีผลการปฏิบัติที่มีความเป็นไปได้สูงยิ่งขึ้นค่ะสำหรับความรู้สึกชาวบ้านที่ว่าเขมรเชื่อใจไม่ได้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขามีสิทธิ์ที่จะคิดเพราะที่ผ่านมามันก็มีโอกาสได้เห็นอยู่แล้วนะแต่การกระทำที่ทำการถอนกำลังออกไปเนี่ยเป็นการกระทำของฝ่ายเขาฝ่ายเดียวซึ่งเราไม่ได้ไปเห็นด้วยนะไม่เห็นว่าเขาถอนจริงหรือเปล่าหรือเอาคณะผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ฝ่ายเขมรมาดูแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะเป็นการแสดงเหมือนกับเป็นการกระตือรือร้นว่าเขาได้ทำจริงแล้วนะซึ่งมันผิดขั้นตอนนะยังไม่ได้ตกลงกันต้องให้แม่ทัพเนี่ยมาคุยกันนะเพราะเขาเนี่ยควบคุมกำลังอยู่นะเหมือนกับรีบโชว์ชิงก่อนนะให้ทั่วโลกเนี่ยได้รู้ว่าเขาจริงใจก่อนประเทศไทยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ยอมถอนก็ต้องถามว่า เพื่ออะไรนะเขาจะมาตีกับเราอีกเหรอถ้าเขาตีเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตอบโต้อยู่แล้วนะถ้าเขาตุกติกก็อาจจะมีหนักกว่าเดิมอีกนะการที่เขาจะสร้างภาพแล้วเชื่อใจได้ไหมเนี่ยงวดนี้น่าจะพอเชื่อใจได้นะเพราะว่าในเรื่องของการถอนกำลังเนี่ยนะแต่ว่าเขาเนี่ยก็ชิงในด้านโซเชียลไปนะชิงความได้เปรียบทางสื่อโดยการ action รถถังนะทั้งที่ฝ่ายเรายังไม่ได้ขยับนะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีโต๊ะพูดคุยกันเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติตามหน่วยทหารในพื้นที่ต้องมารับรู้ร่วมกันก่อนนะต้องมีการทำแผนประเมินตรวจสอบพิกัดไหนที่คุณถอนมันตรงกับการข่าวที่เราได้ทราบมาหรือไม่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ผู้นำเกาหลีใต้แสดงออกชัดเจนไม่พอใจฮุนมาเน็ตสุดไร้มารยาทไร้คุณสมบัติผู้นำหลังตั้งใจเข้าประชุมทวิภาคีสาย เกาหลีใต้เดือดค่ะประธานาธิบดีเกาหลีใต้นั่งรอฮุนมาเน็ตมาสาย เก้า นาทีแสดงออกถึงความไม่พอใจผู้นำเขมรชัดเจนทั้งดูนาฬิกาและโทรศัพท์กลางห้องทำชาวเน็ตเกาหลีถล่มไม่ให้เกียรติดูถูกเรา นึกว่าบรรยากาศจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าที่ไหนได้ยิ่งแย่ลงกว่าเดิมค่ะเพราะว่าพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนมาเน็ตที่มักจะมีการแสดงออกทางการทูตแบบโบราณและคิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าคนอื่นล่าสุดทางด้านของเพจชื่อดังอย่างคัดข่าวค่ะก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากสื่อเกาหลีที่แสดงความไม่พอใจฮุนมาเน็ตเป็นอย่างมากหลังปล่อยให้อีแจมยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้ต้องรอประชุมนานถึง เก้า นาทีถือว่าเป็นการดูถูกหยามเกียรติประเทศเกาหลีใต้เป็นอย่างมากสำหรับพฤติกรรมในครั้งนี้มีรายละเอียดบอกว่าเกาหลีใต้เดือดกับกัมพูชาประธานาธิบดีเกาหลีใต้นั่งรอฮุนมาเนตมาสาย เก้า นาทีดูนาฬิกาโทรศัพท์กลางห้องชาวเน็ตเกาหลีถล่มไม่ให้เกียรติดูถูกเราเกาหลีไม่ขำเมื่อประธานาธิบดีอีแจมยองต้องนั่งรอนายกฮุนมาเนตมาสายกว่า เก้า นาทีเต็มในการประชุมทวิภาคีแก้ปัญหาสแกมไซเบอร์ที่กัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม กล้องจับชัด อีแจมยองดูนาฬิกาสองรอบ ก่อนจะหยิบมือถือ เช็คกลางโต๊ะ คลิปไวรัล หนึ่ง ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนเนเวอร์ สื่อเกาหลียอนฮับโชซัน วิจารณ์เดือดนี่ไม่ใช่การมาสายธรรมดา แต่คือการทูตที่ไม่ให้เกียรติ โดยเฉพาะเมื่อประเด็นหารือก็คือการค้ามนุษย์ สแกมในสีหนุวิลที่มีเหยื่อชาวเกาหลีเสียชีวิตหลายราย และยังมีผู้สูญหายกว่า เจ็ดสิบเก้า คน ฝั่งเกาหลีใต้ก็ถล่มไม่ยั้งค่ะ อย่างเช่น ดูถูกชาติเรา ไม่มืออาชีพ ไม่ให้ค่าเงินช่วยเหลือเป็นล้านวอน เกาหลีไม่ใช่ลูกน้องกัมพูชา แต่ว่าบางคอมเมนต์ก็เหน็บกลับอีแจมยอง อาจจะดูนาฬิกาเพราะอยากจะรีบเริ่มงานช่วยเหยื่อสแกม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ไทยเคยเจอมาแล้ว ทั้งนัดบ่ายประชุมจริงเที่ยงคืน หรือเจ้าหน้าที่รอ สี่ ชั่วโมง ใครเคยสัมผัสจะรู้ว่ากัมพูชานั้นมีวัฒนธรรมวางท่าแบบชนชั้นผู้นำที่ยังคิดว่าตัวเองคือศูนย์กลางของอาเซียน แต่ว่าโลกปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อาเซียนกลายเป็นเวทีที่ทุกคนเท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นสิงคโปร์ผู้ร่ำรวยหรือว่ากัมพูชาผู้กำลังโต ใครมาสายคือเสียมารยาท การมาสาย เก้า นาทีครั้งนี้เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของทัศนคติแบบเก่าที่ยังติดอยู่ในหัวผู้นำรุ่นใหม่ของกัมพูชา ซึ่งต่างจากผู้นำอาเซียนอื่นที่เริ่มจะเข้าใจว่าการทูตสมัยนี้ก็คือความตรงเวลาไม่ใช่การวางอำนาจ นี่คือเด็กเสียนิสัยในโต๊ะอาเซียนที่ทำให้ฝ่ายเกาหลีรู้สึกเสียหน้าจนกลายเป็นมีมทั่วเน็ตเกาหลีโง่โดนดูถูก มาสาย เก้า นาทีของฮุนมาเนตอาจจะดูเล็ก แต่ว่าในโลกการทูต เก้า นาทีนั้นก็คือความไม่ให้ค่า เกาหลีเดือดเพราะเห็นกัมพูชาเป็นเพื่อนที่ควรเคารพกัน แต่ว่ากัมพูชากลับวางท่าเหมือนเจ้าภูมิภาคที่ใครๆต้องรอ โลกวันนี้ไม่มีใครรอใครได้อีกแล้ว เด็กเสียนิสัยในโต๊ะอาเซียน ถ้ายังมาสายแบบนี้ ระวังวันหนึ่งอาจจะไม่มีใครรอให้เข้าห้องประชุมด้วยซ้ำ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ